All New Toyota Innova Zenix คลิปนี้เราจะพามาดูตัวเริ่มต้นสิ่งใดบ้างที่ไม่ได้ในตัวนี้แต่ได้ในตัวพรีเมียม แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเพียงพอ ถือว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ พอมันมาเป็นสีแบบเนี้ยสีสว่างนะผมรู้สึกว่าหน้าเขาใหญ่เนอะพอเปิดประตูออกมาคุณรู้เลยความแตกต่างระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมกำลังจะซื้อนะดิ่งตรงเนี้ยยกออก นี่มีสล็อตไว้เก็บ ดีพวงมาลัยแนวเดียวกัน จอแนวเดียวกัน จอกลางแนวเดียวกัน แล้วก็แก้วก็มีมาให้ไม่ได้ตัดว่าต้องตัวท็อปถึงจะได้ที่วางแก้วนะฮะแต่อย่างแรกนะฮะภายในเนาะ ถ้ามันเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีการปรับไฟฟ้ากระบะนะแต่คันนี้เป็นตัว monocoque คุณก็กระเถิบไปคันนู้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้คุณเล่นคันนี้ได้เลย เครื่องเดียวกันระบบเหมือนกันออปชั่นเหมือนกันคันนี้ก็เพียงพอ ถือว่าเป็นการทำรุ่นย่อยที่น่าสนใจมาก นี่วันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรนะฮะ Toyota รุ่นใหม่อีกแล้วนะ เรามารีวิวที่นี้ ถือว่าครั้งนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเยอะเลยสำหรับตัว All New Toyota Innova คันนี้นะครับ แต่เขามีชื่อทิ้งท้ายใหม่แล้วด้วย เขาไม่ใช่ Crysta เหมือนตัวก่อนแล้วใช่ไหมครั้งนี้กลายเป็น Innova Zenix หน้าตาเป็นยังไงนะฮะรายละเอียดเจาะลึกเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ All New Toyota Innova Zenix เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 2.0 HEV Smart จริงๆ เขาทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือตัว 2.0 HEV Smart คันนี้ แล้วก็ตัว Premium นี่ที่พี่เต้ยรีวิวอยู่ เราถ่ายให้ชมกัน 2 คลิปแล้ว คลิปนี้เราจะพามาดูตัวเริ่มต้นว่าสิ่งใดบ้างที่ไม่ได้ในตัวนี้แต่ได้ในตัวพรีเมียมแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเพียงพอ ผมถือว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับก็ราคายังไม่รู้เหมือนเดิมนะ ส่วนเครื่องส่วนระบบออปชั่นส่วนอะไรต่างๆ นานาเหมือนกันทั้งหมดการดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะแยกไม่ออกเลย ยกเว้นคุณปีนไปดูหลังคาดูmoonroof นั่นน่ะเพราะฉะนั้นคันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่อยากได้ตัว Innova Zenix แต่ออปชั่นอาจจะแบบไม่ต้องแบบหรูหราพรีเมียมอะไรขนาดนั้น แต่ราคาน่าจะย่อมเยาวกว่านะครับโอเค ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคันนะครับว่าเจ้า All New Toyota Innova Zenix 2.0 HEV Smart ตัวเริ่มต้นคันนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็แตกต่างจากตัวท็อปอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ นี่ผู้ชมนะฮะเราเปิดกันที่โลโก้ Toyota เหมือนอย่างที่บอกเลยว่าแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะตัว 2.0 HEV Smart เนี่ยแต่ฝาปิดโลโก้ Toyota มีแผ่นปิด เพราะฉะนั้นตัวเรดาร์มีมาให้ระบบนะฮะ Dynamic Radar Cruise Control มีมาให้ แล้วก็เรื่องของระบบต่างๆ ก็มีมาให้ครบเหมือนกัน แต่แค่อาจจะแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆ เรื่องของรายละเอียด detail นะครับแน่นอนแหละการทำตลาดเขามี 2 รุ่นใช่ไหมตัวพรีเมียมจะต้องครบกันอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าออปชันก็ไม่ได้โล้น เพราะฉะนั้นคันนี้จะตอบโจทย์ใครบ้าง เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันนะครับ โอเคในส่วนของ All New Toyota Innova Zenix คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาคือ Innova ก็จริงแต่พอเป็น Zenix คันนี้ เรื่องของรายละเอียดตัวรถเรื่องของแพลตฟอร์มเปลี่ยนใหม่ จากเดิมเนี่ย Innova Crysta เนี่ยจะเป็นตัว Body on Frame นะครับก็คือคล้ายๆแบบกระบะ นะทั้งเครื่อง 2.8 ดีเซลทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันคือ การเอารถกระบะเอา Revo เนี่ยมาพัฒนาเป็นรถนั่ง แต่ครั้งนี้เปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็น TNGA และเป็น Monocoque เพราะฉะนั้นมันจะมาสไตล์แบบ SUV มากขึ้น การขับขี่จะต้อง smooth แล้วก็มีความหนักแน่นมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไป POV ให้ดูเมื่อเขาจัดทริป นะฮะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆจัดเต็มรวมไปถึงขุมพลังไม่มีตัวเลือกดีเซลแล้ว จะเปลี่ยนเป็นตัวเบนซิน 2.0 ไฮบริดทั้งหมดแล้ว นะฮะแล้วก็เป็นตัวไฮบริด Gen 5 ของทาง Toyota ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของความชาญฉลาดและการใช้งานพลังงานรวมไปถึงระบบ output ต่างๆ น่าจะต้อง smooth ใช้ได้เลย ในส่วนของ All New Toyota Innova Zenix คันนี้คุณผู้ชม มิติตัวถัง Dimension ความยาวอยู่ที่ 4,760 มิลลิเมตรความกว้าง 1,850 มิลลิเมตรความสูง 1,790 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ย 2,850 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเรื่องของความยาวยาวขึ้น 25 มิลนะครับ ความกว้างกว้างขึ้น 20 มิล สูงเนี่ยเตี้ยลงอยู่ที่ประมาณ 5 มิล แล้วก็จุดที่น่าสนใจเลยคือ ระยะฐานล้อหรือ wheelbase ยาวขึ้นประมาณ 100 มิลหรือประมาณ 10 เซน เพราะฉะนั้นการนั่งโดยสารสะดวกสบายมากขึ้น ground clearance 160 มิลลิเมตรลุยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะเรามาดูตัว Smart ตัวเริ่มต้นที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบคันนี้ฝากระโปรงมีเหลี่ยมสันเหมือนกันเหมือนตัวพรีเมียมไม่ได้ต่างกัน ไฟหน้าเป็น LED reflector เหมือนกัน แล้วก็จะมีขอบที่เป็นโครเมียมแบบนี้ยกขึ้นมานะครับเหมือนกันเลยนะฮะแบบนี้เป็นแสงสีขาวเนาะกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นสีเทาๆเงาๆนะครับโลโก้ Toyota นะฮะมีแผ่นปิดเพราะเขามีระบบเรดาร์มาให้ แต่รุ่นนี้อย่างแรกแล้ว ไม่มีกล้องรอบคัน ตัว Smart ยังไม่มีกล้องรอบคัน ตัวพรีเมียมจะมีมาให้ครบ อันนี้คือจุดแตกต่างแรกแล้วอ่ะถัดมาตรงนี้ ขอบของตัวกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมมาให้ แล้วก็ดีไซน์ลักษณะแบบเดียวกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วก็ถัดมาด้านข้างไฟเลี้ยวเป็น LED แนวยาวแบบนี้ ด้านล่างจะเป็นขอบสีเงินเงินรวมไปถึงมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดสำหรับด้านหน้านะไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วก็ลิ้นด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้าน พอมันมาเป็นสีแบบเนี้ยสีสว่างนะผมรู้สึกว่าเออหน้าเขาใหญ่เนาะ ตอนถ่ายสีดำรู้สึกว่าเออมันทึบๆหน่อยแต่เนี้ย คันเบิ่มเทิมเลย มากันต่อในส่วนของด้านข้างโป่งซุ้มล้อตั้งแต่ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน เพราะฉะนั้นมันจะดูลุคที่มันลุยๆมากขึ้น ลวดลายของล้อทั้งตัว Smart และพรีเมียมเหมือนกันด้วยนะครับ แบบนี้เลยเอ้ยลวดลายใช้ได้นะ ตัวสเปคของล้อเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว 225 50 R18 อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนมาจากตัว Innova ตัวเดิมคือเขาย้ายตัวขับเคลื่อนเนี่ย Innova Crysta เนี่ยเป็นขับหลังใช่ไหมคันนี้เป็นขับหน้าเรียบร้อยดิสเบรก4ล้อมีมาให้ กรุตรงนี้เป็นพลาสติก ดูเท่ๆ ดูบึกบึนเลย แล้วก็ ภายในกรุคลุมมาให้ แต่ไม่ได้คลุมหมดนะ ภายในยังเปลือยๆอยู่นะครับ โป่งซุ้มล้อตรงนี้ตีออกมานะฮะใช้ได้เลยแล้วก็จุดเดิมที่ผมบอกไว้ว่าเซ็กซี่ยังมีมาให้เนี่ยเว้าเข้าไป เส้นสายของประตูเนี่ยผมว่าเซ็กซี่เลย แล้วก็โลโก้ไฮบริดมีมาให้ กล้องรอบคันไม่มีแล้วฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำด้าน แต่กล้อง Wide Angle Camera ด้านหน้ายังมีอยู่นะ เพราะเขามีระบบ safety มีมาให้อยู่ กระจกบานหน้าใหญ่เบ้อเริ่มเลยขอบหน้าต่างนะก็จะเป็นตัวสีดำรวมไปถึงกระจกเนี่ยใหญ่ใช้ได้ ด้านล่างจะเป็นขอบโครเมียม มือจับเปิดประตูจะเป็น keyless มีโครเมียม แล้วก็จะมีตัวสีเดียวกันกับตัวรถซึ่งพกกุญแจไว้ที่ตัว สามารถล็อกรถปลดล็อกจากมือจับตรงนี้ได้ นี่คือมุมมองของด้านข้างตัวรถ เซ็กซี่นะเห็นปะ เนี่ยด้านหลังมีเว้ามีอะไรเงี้ย สวยดี ใหญ่ดีบึกดีหรูขึ้นนะครับด้านหลัง ล้อนะครับมีตัวดิสเบรกมาให้ 4 ล้อ ด้านหลังเป็นช่วงล่าง torsion beam แล้วก็ การกรุภายในด้านหลังก็จะเป็นการคลุมวัสดุแบบ soft นะครับก็จะช่วยเรื่องการเสียงรบกวนเวลาเราขับผ่านหินกรวดอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ได้ดีดมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหมเพราะมันเป็น soft อันนี้คือมุมด้านข้าง พอแสงลงมาผมว่าเซ็กซี่ใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ด้านบนอีกอย่างหนึ่งกล้องรอบคันไม่มีนะครับบนหลังคาอันนี้ไม่มีหลังคากระจก ไม่มีตัว moonroof เป็นหลังคาตันแบบนี้นี่คือตัว Smart 2อย่างแล้วใช่ไหมเสาอากาศ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถสปอยเลอร์สีเดียวกันไฟเบรกรุ่นที่ 3 กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้า แล้วก็มีใบปัดน้ำฝน ด้านล่างตัวนี้จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียม ก็ไฟท้ายเหมือนกันเป็น LED bar ยาว มีตัว shark fin ตรงนี้ช่วยเรื่องเสียงรบกวนนะครับที่มันจะลดเขาบอกมาโลโก้ไฮบริดนี่กล้องหลังมีมาให้ตัว Smart จะมีกล้องหลังจะไม่มีกล้องรอบคัน แล้วก็โลโก้ Toyota Zenix นี่คือด้านหลังตรงของตัว Toyota Zenix Innova Zenix นะครับก็ดูบึกดี ด้านล่างตัวนี้เหมือนกันเลยเซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุด และก็ที่สำคัญตัวเริ่มต้นคุณก็ได้kick sensor คุณสามารถเตะเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้า ด้านหลังตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ไฟตัดหมอกด้านหลังอยู่ตรงกลาง แล้วก็ยางอะไหล่ก็ยังมีมาให้ ปลายท่อออกขวา นะครับ หลักๆประมาณนี้ที่จะบอกคือภายนอกเนี่ยถ้าเกิดดูสังเกตดีๆ ตัว Smart กับตัวพรีเมียมต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ตัว Smart ตัวเริ่มต้นไม่มีหลังคา moonroof แล้วก็ไม่มีกล้องรอบคัน นะครับเท่านั้นเลยนะครับสีอะไรตัวเลือกเหมือนกันหมดนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนี่เปิดให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าโม้แต่เสียงจะดังนิดนึง อันนี้สามารถปรับได้ 3 ระดับความดังของเสียงเสียงดัง และเขามีฟังก์ชันพิเศษนะครับคือเบาะโดยสารแถว3เนี่ยนั่งได้3ท่านแต่ถ้าเกิดคุณนั่ง2ท่านแล้วคุณรู้สึกว่าเกะกะยกออกนี่มีสล็อตไว้เก็บ ดีไซน์เนียนเดียว นะฮะนี่ ไว้เก็บแล้วก็เบาะโดยสารตอนหลังนะครับสามารถปรับได้เอนขนาดนี้เลยนะฮะยกขึ้นปรับเอนได้ ด้านหลัง partition เหมือนกันนะครับเป็นตัวพลาสติกแบบนี้ผมรู้สึกว่า detail ดีนะ งานประกงงานประกอบนะครับแล้วก็ปิดได้ เสียงดังใช้ได้เลย นี่คือทั้งหมดของภายนอกนะครับถือว่าน่าสนใจนะดูหรูหราแล้วก็ดูบึกบึนดี ทีนี้เราไปดูในส่วนของ ภายในกันพอเปิดประตูออกมาคุณรู้เลยแตกต่างระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมตัว Smart เนี่ยภายในจะเน้นเป็นสีดำทั้งหมดพรีเมียมเนี่ยจะเป็นสีดำสลับกับตัว chestnut นะก็คือสีน้ำตาลเข้มๆอันเนี้ย ด้านบนบุนุ่มเหมือนกันแต่เป็นหนังดำตรงนี้หนังดำนะมือจับกระจกลงไฟฟ้า4บานเหมือนกันแล้วก็นะฮะที่ล็อกรถปลดล็อกปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ากดตรงนี้คือไม่ให้กระจกบานอื่นสามารถกดลงได้แต่แผงด้านข้างตรงนี้จะเป็นพลาสติก นะฮะมือจับ ด้านล่างมีที่วางแก้วนะฮะเป็นพลาสติกเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นจุดซ่อนที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้บางทีใช้รถไปผมต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่กำลังจะซื้อนะดิ่งตรงเนี้ย มีที่วางแก้วนะ ซ่อนเนียนใช้ได้เลยเห็นปะ คือถ้าไม่บอกไม่รู้นะดึงออกมาที่วางแก้วอันนี้คือมีประโยชน์มากสำหรับรถครอบครัวอยากให้ทุกแบรนด์ทุกรุ่นทำแบบนี้ว่าการวางตรงกลางไม่พอหรอกคนหนึ่งกิน2แก้วผมบอกเลยทั้งขวาและซ้ายมีมาให้เดี๋ยวเปิดให้ดูพวงมาลัยแนวเดียวกันจอแนวเดียวกันจอกลางแนวเดียวกันแล้วก็ ห้องโดยสารนะครับนอกจากแดชบอร์ดแล้วเบาะนั่ง นะฮะสำหรับตัว Smart เนี่ยจะเป็นดำล้วนนะแต่ลวดลายแนวเดียวกันแล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับนี่ เข้าออกขึ้นลงปรับเอนแล้วก็บริเวณใต้เบาะทั้งคู่หน้าจะเป็นจุดติดตั้งแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ นะครับที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งมีมาให้ยกขึ้นมา ฝาถังน้ำมันนะฝากระโปรงเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับอันนี้คือปิดระบบ kick sensor เปิดไฟหน้าออโต้ได้แล้วก็ปรับองศาไฟหน้าได้นะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้จะเป็นกึ่งนุ่มภายในเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอกลางจอมาตรวัดใช่ไหมด้านบนพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้หนัง power outlet มีมาให้เหมือนตัวท็อปนะฮะวางของได้ นี่ เหมือนกันหมดที่วางแก้วก็มีมาให้ไม่ได้ตัดว่าต้องตัวท็อปถึงจะได้ที่วางแก้วนะฮะแต่อย่างแรกนะฮะภายในเนาะนอกจากสีแล้ว กระจกหลังตัดแสงออโต้ไม่มีนะตัวท็อปมีเนาะ ที่บังแดดมีมาให้เหมือนกันมีไฟ มีไฟมีอะไรให้เหมือนกัน ใช้ได้เว้ยก็ครบนะถือว่าตัวเริ่มต้นก็ไม่ได้ขี้เหร่นะออปชั่นไม่ได้โล้นนะแล้วก็เปิดจอดูดิจอ 10.1 นิ้วเหมือนกัน Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็น interface แบบนี้ เดี๋ยวรอเปิดระบบแป๊บหนึ่งนะครับด้านล่าง ระบบปรับอากาศเพิ่มแรงลมแอร์ลดแรงลมแอร์นะฮะ อุณหภูมิเป็นโซนเดียวนะคันเกียร์เหมือนกันหมดเลยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ Drive Mode มีมาให้เกียร์เหมือนกันหมด ด้านล่าง USB Type A1 Type C1 ที่วางแก้วเหมือนกันกุญแจเหมือนกัน ชุดมาตรวัด 7 นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เหมือนกันนะแล้วคุณดูดิ ระบบนะฮะ Dynamic Radar Cruise นะฮะ Adaptive Cruise อะไรอย่างเงี้ย All Speed มีมาให้ Lane Keeping มีมาให้ วางสายรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้ครบหลักๆ ก็ภายในเนอะสำหรับตัวเริ่มต้นเทียบกับตัวท็อปก็คือกระจกหลังตัดแสงออโต้ไม่มี กล้องรอบคันไม่มี แล้วก็สีไม่ใช่chestnut นี่คือตอนหน้า ทีนี้เราไปดูตอนหลังกันต่อ พอเป็นตัวเริ่มต้นแล้วเนี่ย เบาะนั่งลวดลายเดียวกันแต่ ระบบนะฮะ ตัว Ottoman ที่จะสามารถยกมารับต้นขาตัว Smart ไม่มีแค่นั้นเลย แล้วก็เป็นเบาะปรับมือทั้งหมด ถ้ามันเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีการปรับไฟฟ้าในการเอนใช่ไหมอันเนี้ยเอนปรับมือ นะแต่เบาะแบบเดียวกัน แล้วก็มีที่เท้าแขนเหมือนกัน ที่วางแก้วเหมือนกัน นะฮะมี Ambient Light มีการปรับอุณหภูมิ มี USB Type C เหมือนกันนะฮะแล้วก็เบาะตอนหลังเหมือนกัน Power Outlet เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต่างเยอะเห็นปะ Ambient Light ก็มีแล้วก็แค่หลังคาไม่มีเท่านั้นเอง เรื่องเครื่องเรื่องระบบต่างๆนะผมว่าครบเหมือนกันหมดเลย แค่ลักษณะในการใช้งานมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุณอยากได้เบาะ2ที่มันสบายขึ้นมีความหรูหราขึ้นมีหลังคาที่เป็นตัว moonroof แล้วก็ตัวกล้องรอบคัน คุณเอาตัวพรีเมียม แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้พวกนั้น คันนี้พอเหมือนกันเพราะว่าระบบ safety เนี่ยคันนี้ได้ครบเหมือนกันหมดนะขาดแค่กล้องรอบคันเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมขอ recap ความแตกต่างระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมอีกทีหนึ่งละกัน สั้นๆ ง่ายๆเลย ราคายังไม่รู้นะ การทำตลาดมี 2 รุ่นเหมือนเดิม ก็คือตัว 2.0 HEV Smart คันนี้ แล้วก็ตัวพรีเมียมคันนู้น จุดแตกต่างหลักๆ เลยสำหรับตัว Innova Zenix คันนี้ก็คือ ถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยคุณจะได้เพิ่มเติมจากคันนี้มาเช่นอะไรบ้างหลังคาที่เป็นกระจก moonroof หรือ panoramic ใช่ไหมสีภายในที่เป็น chestnut ก็คือดำน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Smart จะได้ดำล้วนเบาะแถว 2 ที่มีระบบปรับไฟฟ้า แล้วก็จะมีตัว Ottoman Seat มานะสามารถยกขึ้นมารองรับต้นขาได้ รวมไปถึงกล้องรอบคัน คันนี้ไม่มี แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้คันนี้ไม่มี แล้วก็ Paddle Shift คันนี้ไม่มีเท่านั้นเอง เรื่องความปลอดภัย Airbag 6 ลูก ABS EBD นะครับ ระบบSafety Sense ต่างๆ มีมาให้ครบ แล้วก็การขับขี่ช่วงล่างเครื่องเหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูนะฮะว่าคุณสนใจสิ่งที่มันเพิ่มเติมความสะดวกสบายเพิ่มเติมมาหรือเปล่า เช่น หลังคากล้องรอบคันอะไรเงี้ย คุณก็กระเถิบไปคันนู้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้คันนี้ก็เพียงพอ ถือว่าเป็นการทำรุ่นย่อยที่น่าสนใจมาก ทีนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงนิดนึง เราดูเครื่องยนต์กันต่อคุณผู้ชม นะฮะ เหมือนกับตัวพรีเมียมทั้งหมดเลยนะฮะเครื่องยนต์ของ Innova Zenix คุณผู้ชมก็เหมือนกับตัวพรีเมียมทั้งหมดก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร กับตัวระบบไฮบริด generation ที่ 5 ที่เขาบอกว่า เฮ้ย ชาญฉลาดแล้วก็ประสิทธิภาพดี เครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ 152 แรงม้า 188 นิวตันเมตร แล้วก็มอเตอร์ 83 แรงม้า 206 นิวตันเมตร พละกำลัง output รวมสูงสุดเขาทำได้คือ 186 แรงม้านะครับ 206 นิวตันเมตร เกียร์เป็น ECVT นะฮะแล้วก็ระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น Torsion Beam ดิสเบรก4ล้อ รุ่นนี้ขยับมาเป็นขับหน้าเรียบร้อย Innova Crysta ตัวเก่าขับหลัง แล้วก็เป็นตัว Body on Frame เหมือนกระบะนะแต่คันนี้เป็นตัว Monocoque SUV เหมือน Corolla Cross เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันจะมีความเป็นรถเก๋งรถนั่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นความโดดเด่นของ Monocoque คือเวลาขับขี่มันจะมั่นใจมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเอาลุยคุณต้องไปตัว Body on Frame หลักๆประมาณนี้ก็คือเพิ่มเติมความหรูหราเน้นการเป็นรถนั่งมากขึ้นนะแต่การลุยความบึกบึนก็จะหายไปจากความที่เขาเป็น body on frame เขายกออกไป และนี่คือตัวโครงสร้าง TNGA ใหม่ด้วยนะและนี่คือทั้งหมดของ All New Toyota Innova Zenix นะฮะ 2.0 HEV Smart ตัวเริ่มต้นนะฮะราคายังไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการหลังคา Panoramic Sunroof นะฮะไม่ได้ต้องการกล้องรอบคัน ไม่ได้ต้องการกระจกหลังตัดแสงออโต้ Paddle Shift รวมไปถึงเบาะนั่งที่เป็นสี two-tone ดำกับน้ำตาลเข้ม แล้วก็เบาะแถว 2เขามีตัว Ottoman Seat ที่มารองรับต้นขา คุณเล่นคันนี้ได้เลย เครื่องเดียวกันระบบเหมือนกัน ออปชั่นเหมือนกัน น่าสนใจมาก ๆ คุณผู้ชมเลือกคันไหน ลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ หลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ